สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับ ลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะ จะออกเวลาบ่าย 3:45 นะครับ วันนี้มาช้านะครับ มาช้ามากๆเลยเพราะว่าไปทำบุญเพิ่งจะกลับมานะครับ ประมาณนี้นะครับเอาบุญมาฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันเนาะแบ่งคนละนิดละหน่อยก็ยังดีนะครับ ประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะเอาเรามาชมเลยนะครับ แบบด่วนๆนะครับ วันที่ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับ วันที่ 11 เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ลาวสตาร์เด่น 1 กับ 2 นะครับ 1 กับ 2 รอง 3 นะ 1 อะไรคะนี่ 15 25 16 26เอามันยิ่งไปใหญ่นะนี่เนาะ17 27 นะครับ ข้างล่างก็มาอีก 18 28 นะครับ จึกจึกจึก หมดแล้วท่านี้นะครับ18 28นะ เน้นที่7กับ8นะครับตรงนี้นะครับ ฟันธงที่1นะ1นะครับ1นะ15นะครับ16นะครับ516ครับ ครับตามนี้นะครับ ครับโอเคจดเอาเลยคราวนี้นะครับ ตามนี้ก็แล้วกันนะครับ ครับจดเอานะครับ15 16 17 27 18 2 28นะครับ ครับ เน้นที่1นะ เน้นที่1นะครับ1ครับตามนี้นะครับ1กับ2นะ จดเอาแล้วยังครับอันนี้ให้จดนะ ฟันธงที่1ก็เอาที่1นะครับเป็นหลักนะ เป็นหลัก ครับตามนี้นะครับ1นะครับ โอเคครับตามนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะแนวทางวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ15 16 17 18แล้วก็27 28นะครับตามนี้เลยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี ไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่ง มั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ ครับโชคดีครับมาช้านะครับทันอยู่หรอกทันอยู่หรอกครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ